เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เป็นรูปอะไร เป็นรูปอดีต อดีตคืออะไร คือสิ่งที่จบไปแล้ว อดีตคือสิ่งที่จบไปแล้ว อย่างเช่น ฉันถอดใจไปแล้ว ไม่จีบมันแล้ว แต่คนเนี้ย ไอ้คนเนี้ยมันแบบ โอ้ย เล่นตัวเหลือเกิน ไม่จีบแล้ว ถอดใจ หรือว่า โอ้ ภาษาญี่ปุ่นมันยาก ฉันยอมแพ้แล้ว <laughs> もう諦めた เอ้ย ไม่ใช่ 諦めました แทนที่จะเป็น 諦めます เนาะ เราก็จะเป็น 諦めました 諦めました ฉันถอดใจละ จบไปแล้ว อาการถอดใจมันจบไปแล้ว นึกออกไหม มันเกิดขึ้นแล้ว เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป ไม่ใช่ 皆さんลืมมินิฮาร์โตเซเปล่า <laughs> ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ ตอนนี้ได้ 14個แล้วนะ 目標性อยู่ที่ 20 20 มินิฮาร์โต 20 指ハートだけど今14個 หนังสืออะไรคะ หนังสือคิดเองค่ะ <laughs> น้องเมจิกซัง น้องมาจิกซัง มาจิกซัง